ฮีโร่ที่ สี่ คือวิตามิน บี คอมเพล็กซ์ เป็นสารอาหารกลุ่มวิตามิน บี สาม หรือไนอาซิน วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง และโฟเลต โฟเลต วิตามิน บี สิบสอง และวิตามิน บี หก ช่วยลดปริมาณสารโฮโมซิสเทอีน ซึ่งเป็นสารที่บ่งชี้ปัญหาการอักเสบภายในหลอดเลือด นำไปสู่การเกิดลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือด วิตามิน บี สาม หรือไนอาซิน ช่วยเพิ่มการทำงานของโปรตีน ตัวรับคอเลสเตอรอลในตับ เร่งการส่งกลับคอเลสเตอรอลสู่ตับ ช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันดีในเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี ไม่ทำให้หัวใจของเราขาดเลือด ดูแลหัวใจของคุณและคนที่คุณรักด้วย หก ฮีโร่ผู้ดูแลหัวใจคุณ จัดทำและสงวนลิขสิทธิ์โดย บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด สงวนสิทธิ์ทุกกรณี